สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาจากโมงนี่
เจ็บ
เฮ้
จักจะมันจังโมงบ่ายโมงนี่ละ
บ้ามันแมนบ่บ่ายโมง คุณยายว่าสิไปยังก่อนเมื่อกี้นี่
สิไปสอนกุ้งก่อนอยากกินปนกุ้ง
โอ้สิไปสอนกุ้งนี่บ่อยู่อยู่ทุ่งนานี่บ่ใต้นานี่บ่
จังมาโลกเอาผัก เออ
มีสวิงจักอันนะสิไปสอนซอย
ไม่ก็มีอันเดียวแหละเนาะ
ไปไปซอกยืมสวิงมาไปได้สิไปสอนซอย
โอ้ย บ่
จังได้เร็ว
เออไปสอนเมื่อต่ำจะนอน
จังได้เร็วเนาะเขาก็สิไปสอนอยากไปสอน
ว่ามาอัน ใส่ฝุ่นมันเนี่ยแหละ
ขอโทษหาเจ้าอยู่ว่าสิเจ้าซื้อน้ำมันมาให้
บุญมันมีแค่ ได้
น้ำมันขวดละสามสิบนี่นะขวดเก้าหานี่นะ
ไปสื่อเอาตัว
เสียมาใส่เครื่องตัดหญ้านี่นะตัดหญ้าแห้งนี่นี่อ้อมหัวนี่นะ ออกมาเผาให้มันแปลน ไปซับมันบ่ไหวดอก มันแดดร้อนก็เลย
บ่
โทรไปเป็นสิบสิบสายโทรศัพท์คือบ่รับ
จากแล้ว
ฮะ ว่าสิ
บ่ดัง
ว่ามันเจ้าสิบ่มาไปใช้สิบ่ดังดังตะแลนตะแลนอยู่
ย้อนผัก หอมป้อมจังหน่อย กับสีลกไว้ให้ไม่เท่ โอ้ยถือขนาดบ่ทรงดอก มัดไปขายเอา ผักก็ได้
อืม ว่างใดจะมาถือ
มันถือตัวนอกกิโลละเศร้าว่าสันเออ
โอ้ บ่ต้องดอก
ไม่เอาแหละเห็ดเป็นมัดเอามัดละเศร้าละเศร้าคืออยู่มือ
อืม มัดละสิบก็พอ
มาเล่มัดใหญ่มัดละเศร้า ถ้าไปสั่งมันละจังเบงนะ น่าสิได้กลัว
เขาเจ้าก็แฮงสิบ่เอาแล้วมันแพงมัดละสาวหั่นเราต้องเอามัดละ สิบบาทดิพอดีมัดละห้ามัดละสิบ
เอาละมาเท่าใดก็ได้เฮาก็ไปแบ่งเอานะ โลหนึ่งมันได้สี่สาหาสิบก็ยังไข่ นะ เฮาไปแบ่งเห็ดเอา เฮาสั่งมึงแล้วเฮาก็แบ่งนะ
เออ
เห็ดน้อยหลายเพิ่นก็บ่ซื้อ เฮ็ดพอดีพอดีนะว่าพื้นทรงนี่มันกิโลละห้าบาทหนึ่ง มันได้น้อย ใจ
ข่อยบอกว่าให้สามสิบข่อยยังว่าเขา
เอาก็สามสิบจังไดแล้วเพิ่นก็ขายเพิ่นก็ซื้อเขตเมือง
ข่อย
เฮาก็ลองเบิ่งหูแล้วเฮาก็บ่ขาย
บอกเพิ่นโลดว่าผักบ่หลายว่าสิได้ให้เพิ่นไปซื้อเอาเมืองก็ได้เฮานั่น
ทยอย เออ ฮาลาเพิ่นก็ซอยซื้อเนาะ
เฮาเฮ็ดพอได้กินนำได้
อืม
นั่นจักเล็กจักน้อยซื้อเฮาบ่ได้เฮ็ดอันนั้นน่ะเออ
ฮาแล เอาไปให้แล้วล่ะบ่ในเดือนนั่น
ให้แล้ว
บ่
เออ
อืม
ผักอัน ผักชีนี่ล่ะกับผักตังโอผักตักโอผักขึ้นช่ายนั่นล่ะ
เออ
ผักชีหั่นเอายางหัดแต่ว่าอันขึ้นช่ายหั่นใส่ถุงได้บ่ได้เอาใส่ถุงเดียวกันแหละแต่ว่าบ่ได้หัดเออ
อืม อันละ วันนี้เขาก็เอาไปเสริมจังหน่อยนะเอาไปหลายมันสิเหี่ยว มันบอกขาดเบียดสิไปขายตลาดนั่นอีนั่นเมื่อนี้เขาก็ไปผมบ่ได้ไปถามไป มันเบาเนี่ยละล่ะ ก็บัวก็ได้ว่าทยอยเอาสิเอาไปคั่นสม เฮ็ดสมขายล่องเบิง จักโลหานาลุกไปคั่นสมเบิง
เออ
ใส่ถุงบาน
เออ
เออ
คั้นส้มมันสิได้ดีกว่าข้อยบอก
จังว่าหั่นละไปล่องเบิงมันสิได้ขายบ่นะคั่นสมเบิงเอาใส่ถุง
กะหล่ำ
ที่อันนี้
กะหล่ำเด้เอาทางไหนกะหล่ำมาใส่ในจักหน่อย
ซื้อมาแล้วกิโลสามสิบกะหล่ำ
ซื้อมาแล้ว ผู้น่ะกะหล่ำแพงแพงมันไปปลูกกะหล่ำกะหล่ำก็สิถูกอีกแล้วบัดนี้โอ้ยพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย
เอ อ นั่นล่ะ อืม
บัดไปซื้อเพิ่นมาโลละสามสิบว่าซั่น
กะหล่ำกิโลสามสิบ ก็ให้เล่าแหละซื้อมาให้ไม่ติด จังว่าเราว่าสิเฮ็ดมาละเศร้าละเศร้าไว้ เราก็สิซื้อน้ำอยู่ดอก เราก็บ่หลายเนาะไปเท่าหลายเราก็บ่เบิด
อืม
ลองเบิ่งยังว่าเราก็ซื้อตามอยู่เมือง
เออ
ขายคนได้แน่นตัว
โอ้
อันนี้บ่ได้มันถือโพด
อืม
เราก็ทยอยขายไปเท่าละหน่อยเอานะ
มื้อละสิบกำ
เออมือละ
บะมือบะมือเอาซะไปเออสองมือดึงออกไปมัดขายมือละ
ฮะละ อืม
สิบก็พอสิบกำก็พอ
อีไล่มันก็ยังว่าคอยซื้อมาแต่ตลาดผักบัวนั่น ดีอีหลี
อืม
กูจะไปซื้อขายหลายดอกถ้าซื้อน้ำกูบอกกูสิเฮ็ดมัดขายมาละเศร้าละเศร้า แกงมาอ่อนมันยังสั่งผักซี่อยู่จะย้อนไปมันอยู่
ผักอัน เฮ็ดกำละสิบบาทก็พออย่าเฮ็ดกำละซาว
อืม บ่หลายผักบัวนี่แหละ
อืม มันขายยากกำละซาวนั่น
บ่ยาก เขามีเขตเมืองแล้ว เขาเฮ็ดกำละเศร้า
ให้ ให้เพิ่นไปซื้อโลดอันกำละอันโลละซาวนั่นอยู่เมืองนั่นเพิ่นก็เสียค่าน้ำมูกน้ำมันคือกันล่ะ
อืม จังหวะบ่หลาอันก็ไม่ค่าเนาะ
เฮาเนี่ย เฮาหั่นบ่แม่นหยังเนาะเฮาเอาโลละ สามสิบบาทเฮา
มันบ่ได้เขาก็เอาเขตเมืองเลยอืม
บ่ได้ก็เอาไว้เนี่ยไว้ถ้าเก็บไปคั้นส้ม
จังหวะเลย
อาทิตย์หนึ่งก็ดึงไปให้เจ้าคั้นส้มใส่ถุง
เออ
ห่อละสิบบาทสิบบาทฝีมือเจ้าคั้นส้มเป็นแล้วบ่เจ้าคั้นไว้นะ
จักบ่ให้สิซิมมันคำพ่อเขียนน่ะ
อืม
บ่เป็นก็บ่ได้เดือดดอกมันบ่หลาย
อืม
จังว่าอัน บัดนี้ต้องเอาไปจุ่มไว้นะ จังหน่อยหมักทั่วหมักยังเป็นหมากก็เอาไปเลย
โอ้ย
เออ ย้อนออกผักขะใส่นั่นกับอันผัก หอมป้อม
เสียมาเสียบแซมซะน้ำนานพักนี่
อืม หันละ มีกินแล้วกับบ่มีผักบัวเสียแล้วบ่ได้ปลูกก็จะว่าแล้วซื้อไปเหน็บกับผักหอมป้อมนั่น
อืม
มันก็ไม่ค่าคือกันเนาะ พระเจ้าไปนั่งกับมัดละสี่บาทมันว่า ไปเห็ดมัดคือเฮามัดมาละหา
อืม
ส่งให้เขาค่ะ
อืม
มันคือขายมันก็แจกไป <laughs> มันบอกให้ฟัง ไปขายตลาดมันพักหลายยังว่าพักหลาย
อืม
มันเราเลยถือ
แม่นั่นก็ย่างมาเบิ่งอยู่เด้มาหาเจ้าอยู่เด้
เออแม่คุณบอก
เออ
คนบอกอยู่
อ่า
เออ เพิ่นจะได้อิหยังฉันเพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นเว้านำเจ้าหยังซั่นน่ะเพิ่นคือว่าท่าเจ้า
เพิ่นว่าไปเบิ่งผักอยู่เพิ่นว่านะ
อ่า
เบียก็บอกว่าไปเบิ่งน้ำพะโลดนะ
อืม
กูเห็นมาเวนั่นแล้วไปซื้อกล้วย ไอ้รถเอามาให้
ฮะ
สิใส่ผักหวานน่ะนะอยู่หุ่นใส่ดอกแค่ปุกดอกแค่
อืม
อีรถลูกไผ่อีหนูเลย
อืม
อืมไม่เท่แล้วก็สิเอาแล้วเสียไปปลูกบ่บ่ต้องล่างนะผักบัว
อืม อืม
ห้าบาทแล้ว
เอออันนั้นเราให้แล้วว่าซาบาทน่ะ
ยังแล้วก็สิให้อยู่
เออ
มันเป็นหยังดอก
แม่แม่ติ้นให้มาเท่าไรแล้วไปขายผัดเมื่อวานน่ะ
เอาก็ยังว่าให้แล้วให้กันเหลือสาบาท
ฮะ
คำสั่งโลน่ะนะโลละสาบาทก็ได้ห้าสิบบาทเข้าใจบ่
เออ
ก็ซื้อกะลำสามสิบเหลือสาบาทเนี่ยว่ะ
โอ้เอาไปสองรอบอะนะบิ
เออ
มันมันบ่แม่นได้ผักเอาไปสองรอบนั่น
เอาก็สองแหละสองกิโลครึ่ง เป็นยังสิบ่แม่น
อันตอนค่อยมัดไว้อันเต็มตะกร้าน่ะเท่าไหร่
เออ ได้โลหนึ่ง
ทั้ง ทั้งผักชีทั้งผักหยังหั่นบ่
เออเอาออกผักซี่ผักเสียนนั่นผักอันนั้น ผักกระสังเอาแต่ผักบัวยังวะ กิโลละเศร้า
เอาละอันที่มัดใส่กันนั่นเด้มื้อนั้นเอาไปใส่ซั่นน่ะ
สองกิโลครึ่งก็ห้าสิบบาท
บ่จะเอาไปนั่นแหมอันที่ว่ามัดใส่กันนั่นมื้อน่ะ
ละ ปลดผักอันนั้นออกสั่งเอาแต่ผักบัวได้โลหนึ่งมันเอาไปยังมาเศร้า
อืม
เอาเมื่อยังมาแล่งกันได้โลครึ่งร่วมกันเป็นสองโลครึ่งเข้าใจบอก
แล้วผัก
ห้าสิบบาท
ผักหอมซีเท่าเด้
ซื้ออัน ความที่ใส่
ที่ว่าโพดออกนั่น
ก็ได้ไล่เลยเนาะ
เอาไปใส่ซั่นคือบ่เห็นซั่น
อีหยัง
ผักหอมซีโพดออก
โอ้ยรถสิถามหาปานน่ะก็อยู่ได้นี่ล่ะไผสิได้ไล่ร่วมไม่เท่เอาไปกับพ่อใน ให้เงินนั่น
โอ
เอ้อ สิมันไล่จังใดก็ยังว่าไล่แต่อันทรงนี่แหละ
อืม ฟังเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขายผักก็ได้
เออ
ขายถูกหลายจนไล่หาเงินก็จนบ่ถูกเก็บผักไปสอง
ยังว่าโอ๊ะ
สองกะละมังใหญ่ๆแหมได้ห้าสิบบาทว่าซั่นย่าพาว่า
แต่ยังว่าซื้อกะหล่ำมันดีกว่าบ่ได้ฝากเงินเพิ่น
อืม ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ซื้อกะหล่ำมาให้ เก่ายังบ่ขัด